ค่ะเด็กๆ เมื่อคราวที่แล้วเด็กๆได้รู้จักเรื่องเส้นใช่ไหมคะ แล้วมิสก็ให้เตรียมอุปกรณ์ไว้นะคะ จริงๆแล้วมิสอยากจะให้เด็กๆเนี่ยมีการฝึกมือนะคะ เรามาดูคลิปนี้กันค่ะว่า เราจะนำเอาเส้นที่เรียนไปเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย มาใช้ในการฝึกมือ ลงไปบนกระดาษอย่างไรนะคะ สมมติว่านักเรียนอยากจะฝึก เส้นตรงแนวตั้ง นักเรียนก็ฝึกไปนะคะ ขีดเส้นตรงแนวตั้ง ขีดให้เป็นแถวๆไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ ค่อยๆลากเส้นจากบนลงล่าง หรือจะลากจากล่างขึ้นบน มันเอียงมันเฉ มันเบี้ยวไปมาก็ไม่ต้องไปตกใจนะคะ ค่อยๆลากไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง สิ้นสุดแนวของกระดาษเลยนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะ จนครบเลย พอเด็กๆฝึกจนครบแล้วนะคะเดี๋ยวพี่จะทำแถวต่อไปนะคะ เราอาจจะอยากทำฝึกเส้นตรงแนวนอน เราก็ลากเส้นตรงแนวนอน เด็กๆก็ลากไปเรื่อยๆนะคะ จนเต็มกระดาษนะคะ ใครจะใช้กระดาษแนวตั้งแนวนอนก็ได้นะคะเส้นตรงแนวนอน นะคะ เส้นตรงแนวนอน ต่อไปเราอยากจะนำเอาเส้นเฉียงมาใช้ แล้วก็ฝึกเส้นเฉียง เด็กๆก็ลากไปจนกระทั่งสุดขอบกระดาษเลยนะคะ ลากไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดนะคะ ไม่ใช้ไม้บรรทัดเลยนะคะ เด็กอยากฝึกเส้นหยิกหยาก เด็กๆก็ฝึกไป นะคะ เส้นหยักฟันปลา เนี่ยทำซ้ำๆไปอย่างนี้นะคะ จะทำกี่เส้นก็ได้นะคะ ทำไปจนตลอดแนวเลยนะคะ เด็กๆอยากจะทำเส้นโค้ง นะคะ หนูก็เอาเส้นโค้งมาวาดเลย งานนี้เป็นการฝึกมือนะคะ ไม่ต้องนำมาส่งมิสนะคะ ไม่ต้องนำมาส่ง นะคะ ฝึกมือ นะคะ ทำกี่เส้นก็ได้นะคะ หรือจะทำโค้งลง ทำยังไงก็ได้ กี่แถวก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อย ทำไปจนกระทั่งสิ้นสุดขอบกระดาษเลยนะคะ จนเต็มหน้าเลยนะคะ เด็กๆอาจจะอยากทำเพิ่มก็ทำได้นะ เอาเฉียงมาต่อกัน ตกแต่งเพิ่มเติม ไม่ต้องระบายสีนะคะ ไม่ต้องระบายสีเพียงแค่ว่านำเอาเส้น ที่เรียนรู้มาใช้งานนะคะ ก็ลองดูว่ามันจะได้ภาพออกมาเป็นอย่างไร อันนี้เราอาจจะลากต่อ ก็ได้ ไหม นะคะไม่ได้มีข้อจำกัดว่า จะต้องทำตามมิสนะคะ เด็กๆก็ทำตามความคิดของเด็กๆไปเลยไม่ต้องการที่จะให้เด็กๆเนี่ย ฝึกพัฒนากล้ามเนื้อมือนะคะ ตรงนี้เราอาจจะอยากทำเส้นขดอันนี้ไม่ได้บอกในนั้นนะคะเราก็ จินตนาการแล้วเราก็ลองทำไป เนี่ยใช้ดินสอทำไปเลยนะคะ เนี่ย ฝึกไปพื้นที่ว่างแล้วก็ฝึก อย่างนี้นะคะ อันนี้เราอยากทำต่อ เป็นอย่างนี้ หรืออยากจะลากแนวนอนไปอย่างนี้ เราก็ทำไป อยากจะซิกแซกเราก็ทำไป นะคะ นี่คือการนำเอาเส้น ที่นักเรียนได้เรียนรู้มาใช้ ในการฝึกนะคะฝึกมือฝึกมือ นะฝึกไปเรื่อยๆ เนี่ย ขีดขีดเขียนเขียนฝึกฝึกไปนะคะ ให้มัน มีความ ชำนาญ ถ้ามันมีความชำนาญ แสดงว่า มือกับตาเราทำงานได้ดีมีทักษะเห็นไหมทำให้เกิดทักษะในการทำงาน ไม่มีข้อจำกัดใดๆนะคะว่า จะต้องลากเส้นอะไรก่อนหลังนะคะไม่มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้นนะคะ อยู่ที่เด็กๆคิดและเด็กๆก็ลงมือปฏิบัติ ตามความคิดของเด็กๆเลยนะคะ ไม่ต้องมากังวลใจว่าจะต้องเลียนแบบหรือทำให้เหมือนคุณครูไม่ใช่ค่ะ นะคะใครที่ลอกเลียนแบบคุณครูแสดงว่า เด็กๆไม่กล้าเด็กๆไม่กล้าแสดงออกเด็กๆไม่กล้าคิดด้วยตนเอง นะคะ มิสต้องการให้เด็กๆคิดเองทำเองแก้ปัญหาเองเยอะๆนะคะ เจอปัญหาอะไรเราก็ทำไปเราก็แก้ของเราไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องไปกังวลใจว่ามันจะผิด นะคะจำไว้ว่าศิลปะไม่มีคำว่าผิดนะคะเปิดโอกาสให้เด็กๆทำงาน ให้สนุกสนุกกับการทำงานไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ก็ ฝึกไปอาจจะฝึกมากกว่า1แผ่นนะคะหากระดาษที่บ้านอื่นๆกระดาษอื่นๆก็ได้ถ้าเรากลัวจะเปลืองสมุดวาดเขียน นะคะเราใช้กระดาษA4 หรือกระดาษอะไรก็ได้นะคะมานั่งขีดขีดเขียนเขียนไปนะคะ ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการฝึกมือค่ะแล้วงานนี้ไม่ต้องส่งมิสนะคะ ฝึกทำอยู่กับบ้านค่ะฝึกหลายๆชิ้นนะคะอย่าฝึกเพียงครั้งเดียวแล้วก็หยุดการทำงานนะคะมีเวลาก็ฝึกไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะวันนี้ก็ขอนำเสนอ ให้เด็กๆทราบแล้วก็ลงมือปฏิบัติแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ